ป้าจ๋าคุมไว้หน่อย
มึงแต่งเรื่องนะโว้ยไม่แต่ง
อืม
เจ๊จุก
ไม่
เจ๊จุก
มึงไม่ใช่กูเป็นพยาบาลรุ่น
อา
นี้
แม่
ป้าพูดหมดเลย
ต้องปิด เพราะว่า
เดี๋ยวเหอะนะตำรวจก็มากันเยอะเลยพี่โนด
เออเอาผ้าปิดเอาผ้าปิด
เจ๊ทำไมทำกับเราอย่างนี้ล่ะ
มันหนาว
เอาปิดเดี๋ยวเดี๋ยวหัวออก
<laughs>
ปิดก็ดีๆ
ดูมันหัวเราะกันนะ
เออปิดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อีปากสักกระเบื้ออย่าเลื่อลบ
เดี๋ยวจัดการเออปิดซะดี
โอ้โฮ
อ้าวแม่จะมา
เจ๊เนาะ
ๆเดี๋ยวโป๊ะ
จะมาจัดการหนูได้ยังไงล่ะ
เดี๋ยวเออปิดซะเดี๋ยวโป๊ะ
อ๋อ
เอ้ยเจ๊
เออแค่
อุ๊ย
ก็รู้
นี้เอง
โอ้โ
ดีนะกูเรา
โอ้ที่เจ๊
ห
งาม
บอกนะ หยิบทำเลยอะ
กูคิดว่าของมึงกูถึงไม่เอาอ่ะ
<laughs>
เจ๊สง่างามเนี่ย
เออ
เออแล้วพี่น้องกัน
โอ้โ
โอ้โฮ
เนาะ
ห
ดูดิ พอ
เออ
พอเจ๊มารีบหันหน้าเข้าหาเจ๊เลยอะ
เดี๋ยวนะ เลือกเอาของของคนด้วยนะ
โอ้ยเจ๊ดูมันพูดนะเนาะ
อ้าว เลือกดิ
เออ
เจ๊เรื่องจริงกับหนูอ่ะหนูรัตนาห่อเลยนะเป็นน้องของเจ๊จุกจุสนาดานในมโนด
โอ้โฮ โอ้โฮ พายใหม่พายบอกว่า
พระรู้เรื่องดี
" ปิดเร็วเจ๊ เดี๋ยวรัตนีโผล่" <laughs>
พูดไปเถอะปากเป็นควายอย่างเงี้ย
<laughs> ต่อให้อยู่กับแก
พี่สาวเราสง่างามนี่ไม่ได้เลอะเลือดกับใครนอกบ้านนะนะ
อื มๆ
เนี่ยขนาดเราอยู่กับแก
เฮ้ย
ทั้งวันน่ะจำไม่ได
แกก็จำทั้งวันแกก็จำเราไม่ได้
้
อีพูดภาษาอย่างนี้ยังไงล่ะ
<laughs>
เฮ้ย
เมื่อวานหนูก็บอก
ขยับมาทางนี้หน่อย
เจ๊จ๋า
เจ๊ไปแล้ว
เออขยับมาจะขยับเจ๊นิดนึง
โอเค
อุ๊ยรีบไปหา
ขยับมา
อย่าไปนั่งใกล้กัน
พี่เลยอะ
เออขยับมา
โอ้ยเขาเรียกเราใกล้ชิด
เออขยับมา
โอ้โฮ
โอเคเจ๊
พวกนี้ไม่รู้เรื่องนะ
โอ้โฮ
เออ
โอ้โฮ
เจ๊ ไม่ต้องฟังเรื่องราวมาละพระจัดฉันเจ๊
อืม
โอ้ยเป็นพี่สาวเราที่ดีงามมากเลย
โอ้โฮ คุณนิรันดร์บอกว่า "เดี๋ยวตามองเห็นก็จำหลาน ๆ ได้แน่นอน"
ไม่ได้
ไม่ได้ ยังไงก็
ไม่ได้แล้ว
พี่
ไม่ได้
พวกมึงอะ
อะไรนะ
เห็นเปล่า
<laughs> พี่นิรันดร์เหรอ
หน้าสักกระเบืออย่าเลือลบคนอื่น
ใช่ โอ้โฮ
ซึ่ง
น่ะตายฟรี
ครูออนบอกว่า "รอต้อนรับมาที่ปากช่องเหรอคะ" โอ้โฮ ขอบคุณมากเลยครูออน เฮ้ย
ไม่ต้องมาดำเนินเรื่องบ้านฉันหรอกนะ
แม่เมื่อเย็นเมื่อเย็นใส่กุนเชียงให้กินเปล่าเนี่ย กุนเชียงครูออนกินเปล่าเนี่ย
กินเมื่อเช้า
เออ
อ๋อเมื่อเออใช่
นั่นไง
เมื่อเช้ากินกุนเชียงครูออนเลยอารมณ์ดี
บ้านฉันมีของดีๆมึงกินขี้สิ
อย่าพูดหยาบเลย
เจ๊
<laughs> ใครกินขี้
โอ้ย มันพูดไม่ดีกับเราเลยอ่ะแต่งเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้
โอ้โ
โอ้ย
โอ้โฮ
ห
เราน่าเป็น น้องที่ดีเลิศต่อพี่สาวนะ
แล้วแกจำได้เปล่าว่าแกติดหนี้ผมพันหนึ่งโหคุณน้ำชุบ
อุ๊ย
เจ๊ดูมันแต่งเรื่องเนาะ
อืม เออ
เจ๊ไป
กูจะไป
มาทวง
ยืมเงินใครเขามา
เป็นหนี้ใครล่ะบ้านกูขายของแล้วมึงเอาไหม
<laughs> ขายไหมล่ะ
มีของเอา
เอาสตี
อ้าว เจ๊ต้อยขึ้นหลังคาไหม น้ำท่วมแล้ว
มึงก็ขึ้นไปสิ
<laughs>
กูจะผลักมึงให้ตก
โอ้โฮ
โอ้ย
กูรู้จริงชีวิตจริง
เจ๊จุก
บ้านฉันเป็นยังไงมึงไม่ต้องไปเรียกเขาหรอกเจ๊
พี่จอย
โอ้โฮ
เขาจะขยับไปนั่งตักแม่อยู่แล้วเนี่ย
ฮะ
โอ้โห
อะไรดูมันพูดนะเจ๊ว่าจะมานั่งตักเจ๊
อืม
โอ้ยกูบริ
โอ้โฮ
บริการที่เลอเลิศนะพี่สาวในไส้กูจะไปนั่งของเขาได้ยังไงล่ะ
โอ้โฮ
เขาเรียบร้อยอย่างนี้แล้วอะ
แล้วเรียบร้อยอย่างงี้ แล้วไปเบียดเขาทำไมน่ะ
โอ้ยนั่งใกล้กันนึงมึงมาแล้วมึงมานั่งเบียดบ้านกูมา อีสักเบื่ออย่าลืม
<laughs>
นั่งเดี๋ยว
โอ้โฮ
เฮ้ยโอ้นั่นมีพี่สาวที่สง่างามนั่นที่จุกเนี่ยเนี่ย
โอ้โฮ ขอนั่งใกล้ขออนุญาตนั่งใกล้คนสง่างามหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เขาดีเลย ไม่ต้องมานั่งหรอก
ถ่ายเจ๊หน่อยคือ
มึงไม่ต้องมาถ่ายทำมันถ่ายหน้าไปเนี่ย ใช่หรือไม่ใช่ในบ้านรัตนาฮอลเล่
โอ้โห
มโนดพี่ชายในไส้เลยฮอลเล่
โอ้ย
อุ้ยพ่อโนด
เฮ้ยมึงก็โดนแน่
อืม
พี่
เลย
แม่อ๋อ
โนด
มือละ
พี่วินวินบอกว่าเจ๊จุกก็ชอบใจนะสาวด่าหลานนะ
เออ
นั่งหัวเราะ
นั่งหัวเราะ
เอ๊ะดูมึงพูดนะอีแต่งเรื่องพี่สาวกูเขาน่ารัก
เจ๊ โอ
โอ้
โว้ย
้
เฮ
ย
ย
้ย
ทำ
เจ๊จุกเขาแก่แล้วเขาจะไปน่ารักได้ยังไง
ทำ
อีสัตว์
โอ้ย
โอ้ย
แม่
อีควาย
เจ๊
กูเป็นพยาบาลที่รู้ทันคนนะ
โอ
โอ้โห้
ยรู้ทันคน
ย
เจ๊
ด้วย
เรื่องจริงเลย มึงอย่ามาว่าเจ๊กูแก่นะ หน้าสักกระเบือยันเรือ
เจ๊จุกทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องเจ๊จุกไปปั่นน้องอย่างนี้ไม่ได้
เจ๊จุกทำไมยุแยงตะแคงรั่วอย่างนี้
เห็น
โอ
ล่ะ
ว่าเจ๊น่ะ
้ย
ไงลูก
โอ้ย
เขาเป็นคนดี
แต่เขาแก่ไง
เฮ้ยอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะเขาไม่ได้ทำตัวอย่างพวกมึงหรอก
ไม่อะลูก หิวอะไรหนูเพิ่งกินข้าว
ไม่สบายใจ
มึงไม่จะมาว่าเจ๊กูเลยนะ
ไม่สบายใจเลยเจ๊เจ๊ต้อยทำแบบเนี้ย
ตายตายตาย
เจ๊ต้อยไงเขาเสียงดัง
ใช่
แล้วมึงเป็นใครอ่ะ
เจ๊กำนันเขาก็บอกแล้วว่าอย่าดังอย่าดังขอความร่วมมือ
กูไม่รวม มึงเลยยัง กูพยาบาลที่งดงาม
เจ๊จุกเจ๊จุกเจ๊ต้อยเขาพูดคำหยาบอะได้ยินไหมอะ
เขา
เจ๊น่ะมันว่าหนูสารพัดชนิดเลย
พูดหรือเปล่าไม่ได้ยินนะ
ไม่เคยได้ยินไม่ได้เคยหยาบคายอย่างนั้น
โอ
โอ้โห
เลยนะ
้ย
ย
มือ
แต่คุณตีห่าวบอกว่าไม่ได้ชื่อเจ๊ต้อยนะชื่อเจ๊ห้อยห่อเลจริงหรือเปล่าจ๊ะ
มึงเลยอีห้อยอ่ะ อีควายดอง
โอ้คุณตีห่าวรับไปเองนะ
อีดับเบิลดอง
โอ้ยตีห่าวรับไปนะตีห่าว
เจ๊แต่งเรื่องนะ
ขอบคุณ พี่วินวินบอกว่าอยากส่งของขวัญไปให้วันเกิดเจ๊ต้อยจังโอ้ยไม่เป็นไรค่ะแค่ส่งกำลังใจส่งคำอวยพรมา
ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้แล้วกูไม่รับของมึงหรอก กูไม่ได้งกเลย
โอ้กูไม่งง
บ้านกูตระกูลดีแล้ว
ของขวัญวันเกิดเจ
กูไม่เอาของมึงพวกมึงหรอก
๊
ในบ้านกูอ่ะ
ใช่พี่แม็กคายาเจ๊ต้อยเขาบอกว่าเขาร่ำรวยเขาไม่งกเอาของพวกมึงหรอก
ก็ใช่สิ
จ้าใช่ไง
เฮ้ยบ้านเราเนี่ยสง่างามจริงๆเลย
ไม่ ของขวัญวันเกิดอะคนใจดีให้เพราะเขารัก
ไม่ต้องมารักกูหรอก
ผมก็เสียงไม่รู้
กูรู้ตัวด้วยหน้าคนไหนด้วยแต่งเรื่องกันน่ะ
รู้
เจ๊รับของขวัญเป็นเหรียญไหมคะ
มึงเป็นใครล่ะมาบ้าน
ไม่มีคนเขาฝากถาม
เขาจะให้ตังค์เป็นเหรียญเอาไหม
โอ้ยไม่เอาละ
แล้วเอาอะไร
แล้วจะเอาอะไรอ่ะ
ไม่เอาของมึงเลย
แล้วเอาอะไร
โอ้ยในบ้านเรามีอยู่แล้ว
โอ
โอ้ร้วย
โอ้
มีอยู่แล้ว
รวย
ยมีแล้วก็มีอีกได้เจ๊เอาอีกไหมล่ะ
รวยไม่เอา
มึงก็ตายฟรีโดยอัตโนมัติ
เอา